สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Database ด้วยตัวเองนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับนะครับคำว่า record นะครับซึ่งมีอยู่ภายในระบบฐานข้อมูลครับในส่วนของ record นะครับก็จะเป็นคำศัพท์ที่สามารถที่จะอธิบายได้ว่ากลุ่มของ field นะครับที่มีความสัมพันธ์กันและก็ประกอบกันขึ้นมาจากข้อมูลพื้นฐานนะครับโดยที่ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนั้นนะครับสามารถที่จะรวมกันมาเป็นหนึ่ง record หรือว่าเป็นระเบียนนะครับซึ่งคำศัพท์ของคำว่าระเบียนนั้นก็เป็นการเรียกด้วยการพัฒนาขึ้นมาจากแฟ้มข้อมูลนั่นเอง โดยที่ในหนึ่งระเบียนนะครับหรือว่าหนึ่ง record ก็จะประกอบไปด้วย field นะครับต่างประเภทกันที่รวมกันอยู่เป็นชุด ซึ่งก็จะสื่อความหมายให้เราทราบได้ว่าในหนึ่ง record นั้นนะครับมีความหมายที่สื่อกับข้อมูลในฐานข้อมูลอย่างไรนะครับ field นั้นนะครับก็จะเป็น field ที่มีค่าไม่ซ้ำกันในแต่ละระเบียนนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ Unique นะครับในเรื่องของ Database เพื่อที่จะสะดวกในการจัดเรียงระเบียนในแฟ้มข้อมูลนะครับและการจัดการโครงสร้างของแฟ้มข้อมูลยกตัวอย่างเช่นระเบียนของเช็คธนาคารนะครับก็จะใช้หมายเลขของบัญชีนะครับเป็น Key Field เพื่อที่จะระบุระเบียนของแฟ้มข้อมูลนะครับตัวพนักงานเองก็จะใช้รหัสของพนักงานนะครับเป็น Key Field ตอนนี้เราดูพื้นฐานนะครับคำว่า record นะครับมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ record หรือว่าระเบียนนะครับก็จะอยู่ภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีตารางนะครับที่ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลใบสั่งซื้อสินค้าอยู่ภายใน Database นะครับตารางก็จะประกอบไปด้วย field ของรหัสใบสั่งซื้อ ซึ่งก็จะเป็น primary key นะครับและประกอบไปด้วย field ของรหัสลูกค้า ประกอบไปด้วย field ของวันที่สั่งสินค้านั่นเองนะครับซึ่งภายในรหัสใบสั่งซื้อสินค้า ซึ่งเป็น field หนึ่งนะครับในตารางใบสั่งซื้อสินค้าก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็นรหัสหรือว่าเลขที่ในการสั่งซื้อยกตัวอย่างเช่น โอ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง field ของรหัสลูกค้าก็จะเก็บรหัสของลูกค้านะครับที่ทำการติดต่อซื้อขายกับเว็บไซต์หรือว่าบริษัทต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ซี เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และวันที่สั่งซื้อสินค้าก็จะเป็นวันที่สั่งซื้อสินค้านั่นเองนะครับนี่ก็คือหนึ่ง record นั่นเองนะครับโดยที่ record ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะแถวแนวนอนนี้นะครับนี่ก็คือหนึ่ง record record ที่สองก็จะเป็น โอ อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ซี เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และเก็บข้อมูลในส่วนของวันที่สั่งซื้อสินค้านะครับ record ที่สามก็คือ โอ อาร์ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูก run เข้าไปเก็บใน Database นั่นเองนะครับหรือว่าเก็บในตารางซึ่งอยู่ภายในฐานข้อมูลนะครับโดยที่ record ที่หนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มของ field ที่เป็นรหัสใบสั่งซื้อสินค้านะครับรหัสลูกค้าวันที่สั่งซื้อนะครับมีข้อมูลของการสั่งซื้อและลูกค้าและก็วันที่นั่นเองนะครับระเบียนที่สองหรือว่า record ที่สองนะครับและ record ที่สามหรือว่าระเบียนที่สามซึ่งอยู่ภายในตารางใบสั่งซื้อสินค้านะครับและนี่ก็คือความหมายของคำว่า record ซึ่งเป็นส่วนประกอบในทั้งเรื่องของแฟ้มข้อมูลนะครับและเรื่องของ Database ครับขอบคุณครับ